สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Prison Cam Motorland นะครับหรืออีกส่วนหนึ่งของ Show DC ครับพระราม 9 ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยครับ อยู่กับ Ford Mustang 2.3 EcoBoost นะครับ พลัง 300 แรงม้าที่ 5,400 รอบต่อนาที วันนี้ครับเราจะได้ทดลองสมรรถนะนะครับ มีตัวเลขที่บอกถึงอัตราเร่ง การขับแบบสลาลอมนะครับ หรือว่าการทดสอบเปลี่ยนเลนแบบกระทันหัน โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ และคนที่ได้รับเชิญมาร่วมทดสอบครั้งนี้ ไปดูรายละเอียดการทดลองขับสุดยอดม้าป่าพยศคันนี้กันเลยครับ ครับวันนี้เราอยู่กับตัวแทนผู้ใช้รถนะครับที่ได้มีโอกาสทดลองขับ Mustang คันนี้แล้วพี่โอนะครับสวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตถามความคิดเห็นพี่โอเลยหลังจากที่ได้ลองขับแล้ว
ครับ
อารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้
เอาอารมณ์ความรู้สึกก่อนนะ
feel ได้ครับอารมณ์ได้แล้วก็ผมคิดว่าในราคาประมาณนี้กับรถไซส์นี้ผมคิดว่าตอบโจทย์นะ
ครับ
เราพร้อมที่จะเสียตังค์ในการที่ซื้อรถในราคา3ล้านกว่าบาท
ครับ
ได้ช่วงล่างแบบนี้ขับหล่อๆในเมือง
ครับ
ผมว่าดีกว่ารถ บางรุ่นด้วยซ้ำผมเทียบกันได้อยู่ประมาณนั้นผมโอเคครับโอเค
ครับ โอเคเลยทีนี้มาถามถึงเรื่องของรายละเอียดนะฮะ
ครับ
หลังจากที่ได้สมรรถนะสัมผัสเต็มที่แล้วเนี่ยช่วงล่างเอยอัตราเร่งเอย
ครับ ครับ ครับ
handle เอย
ครับ
นะครับพี่โอชอบอะไรเป็นพิเศษ
ผมชอบช่วงล่าง
ครับ
ผมชอบช่วงล่างแล้วก็อัตราเร่งในช่วงที่2
ครับ
ผมว่ากำลังดีครับไม่หวือหวามากจนเกินไปแล้วก็ผมว่าผู้หญิงขับได้นะเพราะผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ผู้หญิงหลายๆท่านด้วยซ้ำที่อยากจะลองรถในสไตล์นี้นะครับ
ครับ ครับ ก็คือสามารถใช้งานชีวิตประจำวันได้โดยที่ไม่ได้ทรัฟจนเกินไปไม่ได้โหดร้ายเหมือนรูปร่างหน้าตาความเป็น Mustang อย่างนั้นใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่ ผมคิดว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์ในยุคสมัยนี้ได้เลย
ครับ
คิดว่าสามารถใช้แทนรถปัจจุบันได้คันหนึ่งเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับพี่โอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
พี่ลีฟ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ Mustang EcoBoost
ก็ ประทับใจครับชอบอัตราเร่งช่วงแรกมากเลยพี่แจ๊คมัน เหมือน boost มันติดเร็วมาก
ครับ
เหยียบปุ๊บช่วงแรกช่วงเกียร์หนึ่งออกไปนี่กระชาก ก็โดนใจวัยรุ่นครับแรงจีค่อนข้างเร็วค่อนข้างแรงครับ
นี่ ครับผม แล้วช่วงล่างล่ะหลายคนก็บอกว่าคันนี้นะจุดเด่นมันอยู่ที่ช่วงล่างมันเกาะถนนดี
ใช่ ใช่ครับมันค่อนข้างกริบมากเพราะเวลาขับเวลาโยกซ้ายโยกขวาอย่างสลาลมเวลาเปลี่ยนเลนก็อยู่ในเลนดีครับไม่มีเสียอาการค่อนข้างน้อย
สัมผัสไหม ครับ ครับ
ครับด้วยเขาน่าจะ balance น้ำหนักอะไรค่อนข้างจะดีอะครับเวลาขับแล้วก็ ดีนุ่มนิ่ม
ครับ
ไม่แข็งกระด้างไม่ได้เป็นรถที่แบบ แข่งไม่ได้เป็นรถที่แบบสมรรถนะแรงเกินไปแต่ว่ามันให้อะไรมาที่พอดีมากกว่าพอดีพอดีครับทั้งหมด
ถ้าสมมุติมีงบประมาณที่จะเกินซื้อรถคันนี้สบายๆเลยนะระหว่างเลือกรถคันนี้กับรถแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่น เลือกเป็นอันดับที่เท่าไหร่ในดวงใจ
น่าจะเป็นอันดับแรกแหละครับเพราะ ชอบอัตราเร่งมากช่วงแรกก็ติดใจเลยครับถ้าเป็นวัยรุ่นคนที่เป็นวัยรุ่นอย่างผมก็น่าจะชอบแนวแบบผมที่แบบออกตัวเร็ว ใช่ครับ
ครับผม
ประทับใจมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปลองนะครับอัตราเร่งนะครับ0ถึง60แล้วก็หลังจากนั้นครับ จาก60ลงมาถึง0ครับ ครับโดยรวมของการทดลองขับ Mustang นะครับ EcoBoost 2.3 นะครับ300 แรงม้าคันนี้เนี่ย นอกเหนือจากพลังที่เหลือเฟือนะครับช่วงล่างที่ยึดเกาะถนนดีแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญของรถคันนี้ก็คือเขามีโหมดการขับขี่ได้หลายโหมดมากไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ขับรถแบบสปอร์ตชอบความ รุนแรงนะครับชอบความหนักแน่นก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่พวงมาลัยนะครับเลือกเกียร์เลือกช่วงล่างโหมดการขับขี่ให้แบบสปอร์ตไปเลยหรือจะเอาแบบขับสบายๆวันหยุดพักผ่อนก็มีโหมดแบบนุ่มนวลให้เลือกเหมือนกันนะครับการทดลองขับในเรื่องของสลาลมนะครับรถคันนี้ถ้าอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับบอกได้เลยว่า EcoBoost เวลากดคันเร่งเนี่ยมาเร็วมากๆนะครับแทบจะต้องควบคุมพวงมาลัยกันให้หนักหน่วงทีเดียวถึงจะเหมาะสมกับการที่ Power Turbo มัน boost ออกมานะครับส่วนเรื่องของระยะเบรกครับจากความเร็ว 60 ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 1.76 วินาทีเท่านั้นแล้วก็ระยะทางนะครับจากจุดที่ผมเริ่มเบรกไปถึงจุดที่รถหยุดเนี่ยครับใช้ระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 18 เมตรเท่านั้นนะครับน่าจะทำให้คุณผู้ชมอุ่นใจได้ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินบนถนนจะต้องเบรกใช้ระยะทางไม่ถึง 20 เมตรครับสำหรับอัตราเร่งของรถคันนี้นะครับในขณะที่เราทดลองขับเนี่ยแล้วถ้าหากคุณผู้ชมต้องการที่จะเร่งแซงนะครับจาก0ถึง60 รถคันนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 4 วินาทีเศษๆเท่านั้นครับ แล้วก็ใช้ความยาวในช่วงที่เร่งแซงนะครับประมาณ 37 เมตร เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกะระยะได้เลยนะครับว่าถ้าหากท่านต้องแซงรถบัสที่มีความยาวประมาณ 40 เมตรนะครับ0ถึง60 คุณก็แซงพ้นแน่นอนครับ ครับและนี่ก็คือการทดสอบรถนะครับ Ford Mustang 2.3 นะครับ อัตราเร่งนะครับ ตัวเลขต่างๆ เราจะมีตารางข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดกันตามนี้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ EcoBoost นะครับ 2.3 ซึ่งน่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ อย่าลืมรบกวนขอความเห็นลงใต้เทปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของทีมงานพวกเราด้วยนะครับ สัปดาห์ต่อๆไปนะครับ โอกาสต่อไปเราจะทดลองรถอะไร อย่าลืมติดตามชมกันครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ